สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่อาจจะฟังดูท้าทายมากๆ จากยุคการปกครองของอุมัร บินอับดิลอาซีซคือหลักการที่ว่าผู้ปกครองเนี่ยเป็นผู้รับใช้ไม่ใช่เจ้านายประชาชน
ครับผม ซึ่งเป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากนะ
ใช่ค่ะ ข้อมูลของเราวันนี้ก็มาจากบันทึกต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการบริหารของท่าน โดยเฉพาะเรื่องความยุติธรรม แล้วก็การจัดการทรัพย์สินของราชวงศ์ที่อาจจะได้มาไม่ถูกต้องนัก
ครับ ซึ่งเรื่องนี้มันมีทั้งแง่มุมที่น่าทึ่งในความกล้าหาญของท่าน แล้วก็เป็นข้อเตือนใจที่ดีมากๆด้วย
ค่ะ เราจะมาดูกันว่าท่านนำหลักการนี้มาใช้จริงยังไง โดยเฉพาะเวลาที่ต้องแบบว่าเผชิญหน้ากับคนในตระกูลท่านเองเลย
ครับ เริ่มจากหลักพื้นฐานก่อนเลย ท่านอุมาเนี่ยท่านมองว่าผู้ปกครองต้องรับใช้ประชาชนจริง ๆ ตามใบอะหรือคำสัตยาบันที่ให้ไว้ ไม่ใช่ว่ามีอำนาจแล้วจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบอะครับ
อืม
ท่านถึงก็เปรียบตัวเองเหมือนเป็นลูกจ้างเลยนะ ที่ประชาชนเป็นคนจ้าง
โห ลูกจ้างเลยเหรอคะ อันนี้คือพลิกความคิดเรื่องอำนาจรัฐไปเลยนะในยุคนั้น
ใช่ครับ พลิกเลย แล้วเพื่อให้เราเข้าใจจริง ๆ ว่าอิหมัมผู้ยุติธรรมเนี่ยควรเป็นยังไง ท่านก็เลยเขียนไปขอคำแนะนำจากอัลฮัสซันอัลบัสรีด้วยครับ
อ๋อ นักปราชญ์ชื่อดังในยุคนั้น
แล้วท่านอัลฮัสซันแนะนำว่ายังไงบ้างคะ เห็นว่ามีคำเปรียบเทียบที่ลึกซึ้งมาก
ค่ะ ลึกซึ้งจริง ๆ ท่านเปรียบผู้นำที่ยุติธรรมเนี่ย เหมือนพ่อที่อ่อนโยนดูแลลูก
ค่ะ
เหมือนแม่ที่เมตตาคอยอุ้มชูดูแล เหมือนผู้พิทักษ์คนที่อ่อนแอ คนกำพร้า คนยากจน
อืมฮึ
แล้วก็เหมือนหัวใจที่ถ้าหัวใจดี ร่างกายส่วนอื่นมันก็ดีไปด้วย
โหภาพชัดมากเลยฮะ แต่มีส่วนที่สำคัญไม่แพ้กัน คือตอนท้ายจดหมายนะครับ เป็นข้อเตือนใจแรงๆเลย ท่านเตือนว่า อย่าทรยศต่อความไว้วางใจที่ได้รับมอบหมายมาเด็ดขาด คือเหมือนคนใช้ที่ไปขโมยของเจ้านายตัวเองอะครับ มันเป็นคำเตือนที่แรงมากเรื่องการใช้อำนาจผิดทาง
ฟังดูแล้วข้อเตือนใจนี้ก็น่าจะโยงไปถึงเรื่องที่ท่านอูมัรต้องจัดการทรัพย์สินของราชวงศ์อุมัยยะห์โดยตรงเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
เล่ากันว่าบรรยากาศหลังพิธีศพคาลิฟะห์สุลิมานเนี่ย ญาติๆก็คงคาดหวังว่าจะได้รับสิทธิพิเศษเหมือนเดิม คงจะตึงเครียดน่าดู
แน่นอนครับ สถานการณ์ตอนนั้นคงกดดันน่าดู แต่ท่านอุมานี่คือชัดเจน รวดเร็วเด็ดขาดมาก ท่านเรียกประชุมราชวงศ์อุมัยยะห์ทั้งหมดเลย แล้วก็ขอให้คืนทรัพย์สินที่ดิน อะไรก็ตามที่ได้มาแบบไม่ถูกต้องนะครับ คืนทั้งหมด
โห กล้ามาก แล้วผลเป็นยังไงคะ
น่าทึ่งครับ คือภายในไม่กี่วันเท่านั้น ทรัพย์สินพวกนั้นถูกนำกลับเข้าคลังหลวงหมดเลย เหลือไว้แค่สิทธิ์ที่มันถูกต้องจริง
โอ้โห
เป็นการแสดงออกถึงความยุติธรรมแบบจริง ๆ จังๆ ไม่มีการประนีประนอมเลย
ทำแบบนี้แน่นอนว่าต้องมีแรงต้านนะคะ ได้ยินว่าทางราชวงศ์ก็พยายามกดดันท่านเหมือนกัน ผ่านทางฟาติมาบินมารวานที่เป็นญาติผู้ใหญ่
ครับ มีความพยายามแบบนั้นจริง
แล้วท่านรับมือยังไงคะ
ท่านก็ให้เกียรตินะครับ รับฟัง แต่จุดยืนนี่คือมั่นคงมากไม่มีหวั่นไหว ท่านตอบกลับไปด้วยประโยคที่สะท้อนความยำเกรงต่อพระเจ้ามากๆ ท่านบอกประมาณว่า วันไหนก็ตามที่ข้ากลัวสิ่งอื่นมากกว่าวันกิยามะน่ะข้าขอให้วันนั้นมันไม่เกิดขึ้นเลย
โอ้โห ชัดเจนเด็ดเดี่ยวมากค่ะ
ครับ แล้วที่ทรงพลังไปกว่านั้นอีกคือ ท่านใช้วิธีทำให้เห็นภาพเลย ท่านเอาเหรียญดีนาไปเผาไฟจนมันร้อนแดงเลยนะ แล้วก็ถามท่านป้าฟาติมะว่า เนี่ยไม่สงสารหลานเหรอ ถ้าหลานต้องตกนรกเพราะความไม่ยุติธรรมแบบนี้
อือหือ
คือเปรียบเทียบกับไฟนรกเลย เป็นข้อเตือนใจที่รุนแรง แต่ว่ามันก็ได้ผลทำให้เห็นภาพความน่ากลัวของผลกรรมจากการทุจริตจริง
สุดยอดเลยค่ะ นอกจากเรื่องนี้แล้วท่านยังมีคำอุปมาอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่ใช้อธิบายภารกิจของท่าน
ๆ มีครับ อันนี้ก็น่าสนใจมาก ท่านเปรียบว่า ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมาพร้อมกับเหมือนลำธารแห่งความยุติธรรมที่ใสสะอาดบริสุทธิ์เลย ทุกคนมีสิทธิ์ในลำธารนี้เท่าเทียมกัน
ค่ะ
แต่ผู้ปกครองยุคหลังๆ บางคนก็มาตักตวงเอาประโยชน์ส่วนตัวไปเรื่อยๆ จนลำธารนั้นมันแทบจะแห้งขอดไปแล้ว
อืม
ภารกิจของท่านก็คือการมาขุดลอกฟื้นฟูลำธารนี้ ให้มันกลับมาใสสะอาดเหมือนเดิม เพื่อประโยชน์ของทุกคน
เป็นคำอุปมาที่เห็นภาพแล้วก็สื่อถึงภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ แล้วพอท่านป้าฟาติมาได้ฟังคำอุปมานี้ท่านว่ายังไงคะ
ท่านเข้าใจเลยครับ เข้าใจในเจตนาของหลานชาย แล้วท่านก็กลับไปบอกพวกญาติๆแบบตรงๆเลยนะ บอกว่าพวกท่านอะทำตัวเองที่ไปผูกพันเกี่ยวดองกับวงวานของอุมัรบินอัลคอตอบน่ะซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความยุติธรรมอยู่แล้ว แล้วตอนนี้หลานชายเขาก็กำลังเดินตามรอยปู่ทวดเขาเป๊ะๆเลย
แล้วเป็นไงคะญาติญาติว่าไงต่อ
ก็เงียบกันไปเลยครับ พอเจอแบบนี้เข้าไปก็ยอมรับในที่สุด
ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้จริง ๆ มันสะท้อนทั้งความเร้าใจในความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เป็นข้อเตือนใจที่สำคัญมาก ๆ ด้วยเกี่ยวกับการใช้อำนาจความรับผิดชอบ แล้วก็ความยำเกรงต่อพระเจ้า
ใช่ครับ หลักการที่ว่าผู้ปกครองคือผู้รับใช้ แล้วก็ความมุ่งมั่นที่จะคืนความยุติธรรมให้ได้ แม้จะต้องเจอกับแรงกดดันจากคนใกล้ตัวก็ตาม
ค่ะ
ซึ่งเรื่องราวพวกนี้มันก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจนะสำหรับยุคปัจจุบันของเรา ว่าไอ้หลักการที่ผู้นำมองตัวเองเป็นผู้รับใช้ประชาชนจริงๆเนี่ยแล้วก็ให้ความสำคัญกับความยุติธรรมระยะยาว มากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัวหรือพวกพ้องระยะสั้นๆเราจะเอามันมาปรับใช้ในบริบทของสังคมทุกวันนี้ได้ยังไงบ้าง
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ ว่าเราจะเอาบทเรียนจากท่านอุมัร บินอับดิลอะซีซมาใช้ในโลกปัจจุบันของเราได้ยังไงบ้าง